น้องเอฟซีฮาทุกคนทุกคนนะตัวนี้กับข่าวพระเจ้าวิางญาณแม็กซ์มันนี่สแนลก็ได้มาสัมภาผัสกูเพ่งหน่อยก็ได้ผ่าตัวเป็นลูกชิดเพลเดอร์นี่มือใหม่มากกับข่าวพระเจ้าวิญญาณก็ได้มาซ่อมเพลงน้ำเพื่นตัวมือ,อเราเนื้อเพลงครับมันได้ขึ้น มันคือบัวทองครับมันได้กับเนื้อเพียงครับมันได้ดีที่สุดนะพี่น้องเดี๋ยวไปลองพี่น้องเด้อฮะโคพินขอผักตป็นซิดเด้อวันนี้ได้ห้ามแล้วบัวซิดนี่เอาห้ามห้าอโอเคอ่ะขอบใจหลายขอไปคลิปเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะคายกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ข่าวพระเจ้าน้องจะทำคลิปต่อไปเด้ออ่ะซ่องของเจ้าซ่องเนาะของน้องชายน้องชายน้องชายของหลวงพ่อแก้วประเสริฐหลวงพ่อแก้วประเสริฐนี่แหละหลวงพ่อแก้วประเสริฐซ่องเผืนยูทูบบ้านภาษาลาว ยูทูบอเดี๋ยวข่าพระเจ้ากันติเป็นโคติดตามเพื่นเนาะอผมกขอบใจละเนอสบายดีดยอนี่าลองมงดูอันผักซ้อมไปงานแต่งนี่ยมันไม่ยังไรขึ้นต้นมันลืมเลยนี่แต่ว่าอัดไปแล้วีกสองเพลงอันนั้นจะลไปลงไปแวอมันนั่นมันโอ้ยมันลืมเลยขึ้นต้นมันอม่ยครูเพลงก็บเกี่ยวจครูเพลงเหรยังอัน คอยต้องคือคอ,อยเนี่ยคอยอย่างหาคุบา้าจาเนีด่ดีมีเนื้อเพลงเน,นื้อยางกรเพื่ออะไรทำน้องทำอย่างไหนลงขึ้น,นในบ,บัเชิที่น้องส่งมาให้อายเปิดบังข้างในเหลือใจที่น้องจะแต่งงานในบ,บัดเชิญเจ็บปวดเหลือเกินกันดาอื่นน้องสิวีว่า กันดาสิเป็นของเข้าวเจ้าของดีใจที่ได้กับนุ่มเศรษฐีแต่งกับคนมีส่วนไอ้นี้ดีใจด้วยนะเพลงนี้เอ้าวจะว่าซึ่งหรือจะว่าปุริโลเพลงนี้อันนี้มันเป็นเพลงแบบสามซ่าธรรมดาสามซ่าธรรมดาเพลงอันนี้ไรเป็นมัน มันเป็นแบบคัติกึ่งละวงกับกัะแม่นนะนะจังหวะละวงกับแม่นมันเป็นเพลงเป็นแบบเซิ้งแน่แหละเพลงอันนี้นะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับมัลไจังหวะอยากไวก็ได้อยากสะก็ได้แมนจังหวะนี่เนาะคัตโปริโลแล้วมันจะเป็นออกแนวต่างประเทศในจังหน้อยคัตโปริโลตรงเรื่อเสียงเนาะเอเสียงแต่นี่มันจะบบแบอกแม่นั้นโดยโดยจนมาเนี่ยข่อยเขียนเนเพลงอันนี้มันจะเป็นแบบ ส่วนมากมันจะเป็นแบบเพลงอันจังหวะละวงนะตอนนี้แต่งได้จากเพลงแล้วเนาะหลายคอสัมเพลงเนี่ยคอซ้ำพลาดหน่อยเด้อหลายเบื้องฉันน่าจะจะคอเป็นซีดเดอร์ถึงมาซ้อมเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวซีให้เอาไปเบิ้งคันคือว่าแต่ว่ามันต้องมัต้องอันนั่นกัคักแล้วต้องไปใส่อันนั่นกับคัก กันเราลิ่นคักเลยคือวนะ่าคักแล้วเนาะจะมีอะไรยองไงใช่ไหมขอผักตัวเป็นซีดเด้อจานแม็กมันนี่แสดงขอผักต<อ>ัวเป็นซีดเด้อเด้ออ๋อตงลงยูทูบนะครั้งแรกแล้วเด้อมันเป็นธรรมดาได้หนี่นะขอผักตัวเป็นซีดสิม,มาส้อมเอาเพลงเพลงอะไสิไปล่องเด้อมีอย่างมาหาเด้อมันนี่นะหมอืมมีอย่างสิมาหาในคู่เพลงจานเด้อบัตรเด้อขอผักตัวเป็นซีดอะไรเด้อพี่น้องเอฟซีไปลองเออไปลองมึงเยอะ ครูเพลงไงสิล่องวะด้วยด้วยเพลงสองเพลงเนาะมีโอกาสสิก่อนไนะแล้วครับเนาโอกาสได้โอกาสนี่กะได้อยู่เนาะโอกาสนี่เมื่อกี้บอกเพิ่นกะว่างอยู่ไหนบุเบนว่าเพินโบว่างเนาะถ้าบุไปซ่อมไปัญังเสียงเงาแล้วคร เสียงบุมี่เลยมึงเนี่ยเนี่ยเจ้าแล้่ข้าวได้น้ำแล่จะปีแต่ปีนี้กับปีไหนปีไหนปีเฮ้ออีกแล้วทุกปีมันบุมีโอกาสนะฮะแตปีแล้วนี่เอกาสสองปีสามปีเนาะไม่แต่ว่าโอกาสโอกาสแต่โอกาสได้อยิบเนาะอยู่ในยูทูบไงนนะเจ้าอยู่ได้สิไปกดเพิ่งเยอะคือเพิ่นว่านั่นคมคมแต่ในพักคือกระพ้าเนาะผลแล่ผัดผลแล่ผัดซบไว้นะพักบ้องออกมาไส้บ้องออกมาพันมันก็คมอยู่หันละคบบัวไส้ มีครูบาอาจารย์ดีข่าวพระเจ้าพิงกับอาจารย์แม็กเนาะขอฝากตัวพี่ซิดสิมาซ่อมหมอจะเพลงเด้อนั่นแหละเผยแผ่ลูกศิษย์ดังกับอาจารย์ก็ดังขึ้นกันแล้วเนาะโดยโดยมีเพลงใดก็เอาเพลงนั่นแหละเนาะเพลงนนั้บ่เพลงยังอันจีทอดไม่น้อยบ่าเพลงยังก็เอาเอาเอาได้หมดถูกเพลงลองได้ถูกสไตล์ แล้วแต่ครูเพลงสิแนะนําให้รอกจังหวะนั้นแต่ว่าขึ้นจะว่าลงเนาะนอนค่อยในห้องน้องนางเสียงดีางเขียนแล้วแต่บ่ซั่นจ๊มาเอาไปจักหน่อยรูได้บถ้ายแน่เด้อแอวบางให้ว่างสิพาออกไปห้าอเสียงดีนแหละกําลังกําลังเขียนอสิคนบางไม้ก็เขียนแต่ว่าอย่างได้เอาบ่อือ อ้าวต่อไปได้อยู่ว่าจังงี้ให้แผ่นเพลงเพิ่นเข้าไปเบิ่งนเนาะเพิ่นเขาพันหับซุมหาพังนี่เพิ่นก็อยากฮู้ได้เนื้อเพป็นีบบ่่ได้มผู้เอาไปร้องเนาะก็มีแต่หยัดใส่ไหมคืออันฝ่าคมในฟักคืออาจารย์ว่าเอาแล้วเขียนแลนหยัดเข้าแต่นั้นไว้เดี๋ยวนี้เจ้าวันหนูการเป็นรัชกาลอ๋อจะพาได้จะพ่ออยู่การเนาะมีอะไรมาเอาไปนะลูกศิษย์ลูกหาก็บ่มมีนี่แหละอยู่แต่ทุ่งไห้ธงหน้าลูกศิษย์คนแรกวันี่อาจารย์เนี่คนแรกแล้วคนแรกอ้าวเด้อ เอพังเนี่ยฝักตัวนะี่มาเอาเนื้อเพลงไปร้องได้ไหมเอาร้องเงด้วยคอยน่องอยู่เทียงนั้นน้อยกับมีนะมีอเอา้องดึบโบทันเอาครึ่งหนึ่งคึดไว้หนึ่งคดนทันแตงตัวนี้ใจเย็นๆยันแรลวะโจ๊ะแล้วนะโจพเาวเป็นตออีกเอ้าสิแก้เข่านเออน่นนี่คนเข่ายัทำได้เย คนเขาเมื่อบอ่เป็นอ้ไรก็ฟังเนื้อปรนะกตัวให้เขาไปติดตามเนี่ยนะเขาไปติดตามแน่โดยออ่ายู่ในอันอันขาวน้อยเพชจผู้ลวงเนี่ยยูทูบยูทูบบอลเลือดเพจยูทูบในะ่ดวงพรแก้วประเสริฐนะของเจ้าบ่ของน้องชายดวงพรแก้วประเสริฐนะยูทูบบ่เขาไปในแร็งโก้กระสุนสองนัดหนะึ่งเตี้ยนกะ็ได้โดยเห็นเลดมันจะมีเพลงอยู่ลงไปแล้วสองสามเพลงโดยเขาไปเบิ้งเขียนเองโดยของแร็งโก้กระสุนสองนัด หรือว่าดวงพรแก้วประเสริฐโดยมันจะมีของขาวน้อยเพชรผู้หลวงกับน้องไส้ละดวงพรแก้วประเสริฐอยู่ตรงกันฝา,ากติดตามนะอ่าสำนักละเพลงสารวงมีอยู่ป่ะขอถามหน่อยสารวงยังยังยังบ่มียังบ่มีแต่จ,จานยึงแต่งประมาณนี้เลยจบแล้วจะเป็นจั่างว่าสารวัตรคนละขันเอาหัวขอมาอาาจรย์เลยสีเขียนไหนได้อยู่ขันมีหัวขอไว้สีเอาแบบได้ เย็นได้อยู่โดนมันจ่านแจ้งหนึ่งแจ้งสี่ขักหรือบุขักเนี้ยมันจะไปลองร้องรองเหมือนกันะ มามาอีกแล้วนางสาวละเแมนล่างวงได้บุหม,มนเดลรเลแมนพามาได้มาโมทนานอมความดีให้ตั้งต่อเอาเด้อลาเด้อให้เจ้าดีเดอล์เแมนลื่นคนให้ได้พ้นเดอเแมนลื่นใหม่จิตใจเป็นพระเจ้าย่ำที่เสาแมนบบมีย่ำเจ้าเดินผ่อนเต้นไปทั้งใดให้คนสากองไปทั้งใดให้คนย่องแอวคล้องหวัดคลองคองไปทั้งใดให้คนย่องแต่พระนาง เอวคองวัดคองคองมีคนย่องดวลแมนสุบานแปรติสอนให้แมนจานละนานุไนนาละนานุไนนาน่ละนานุไนนานยังมีต่อไปอีกเลยอ่ะทำนี่เนาะพี่น้องเนาะจะว่าออกกลใกล้สิ่งสิ่งประยุกต์แบบอ้แต่ว่านี่ไรแต่วา่าเป็นะเป็นบอลลัมสิ่งสมัยก่อนสิออกเปนก็นแบบอืมอือืมแต่ว่าเป็นใส่ไวๆจังหน่อยเนาะไวๆจังหน่อย นานวนนาแบบนี้มันจกไปแบบคล้ายๆมอลัมซิ่งค่ายคายสารวัตรหรืเปล่สารวัตรก็ออกไป็นโดยโดยสารวัตรแบบนึงสารวัตรต่างวายอย่างเงี้ยโดยเออประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละเพลงนี้ประมาณนี้ครับศึกษาอยู่มันก็มีหลายมันก็มีหลายแบบกันสิว่ามันหลักกันว่ากัคันเอาเขียนเพลงกับยึดเอาซิยึดเอาแต่กับยึดคันว่าเขียนเพลงแต่ก็มีมันก็มี สียึดเอาแบบคือออกกึ่งลำค่ะนี่แบบกึ่งลำกึ่งเพลงบ่ไปตัวหนึ่งเลยเป็นเพลงแบบหนึ่งห่ือเป็นเราจะดีๆพอเต็งมาตีมีแต่จมกับดาสั่งเมียจมต่อไปอีกเป็นาหน้าตาบลลงมาว่าตื่นสวยเด็กเมียบอกว่าดีบัญญองผัวเขาตีมันคือดีตายฮ่า อันนี้มันหนักกึ่งกึ่งล้มแต่งจบแล้วบเพลี่ยนจบแล้วคือคืนเนาะอาจารย์จไปล่องได้เพียงอย่างเดียวเอานี่อยู่สี่หน้าดาสั้นดาสี่โอ้มิจังว่าวัไปหาหันนะนี่ก็ว่าวัวนี่ไปหาลินไผ่มาวัามามันหลบป็นตานายสังเลนสังไรคอยจะตายหดหมาปุ่นเอ็ดหดแต่หน้าเมียดาแต่ปัวหดแต่น้าเมียดาแต่ปัวบ่เคยกลัวไปเลยสาเฮาจีบวอาสังเมียวเาละเมียเทียงเมียดาสังเมียวเาละเมียเทียงเมียดา โตเทน่าน้อยยีเมียเอตบบ่เคยย,เคย่านใกล้เก่งซาเป็งเป่งคนเขาซาเขาเลยคือดังป่าน้องปุนบ่มีเต่าบอลยมน้อนมันกระจ่มกระวบาอยู่ในภระเขามันยังเมายังว่าว่าแต่ตื่นเศร้าขึ้นมาใส่ให้สะพานและเห,ะห,ะหะ็ดหันเด็กหนิบัดเพื่อนนั่งแตกแตน่าตื่นเศร้าขึ้นมามาจอบด้าแต่ผัวว่ามาอยากเอาผ้าพัานหัวว่ามาอยากเอาผ้าพันหัวแต่คอยกกลัวเมียคอยคือกันแต่คอยก็ย่านละเมียคอยคือการ แม่ทุกวันยันติดแต่สาลำบากต่น้องเมียเคยเอากันมาบ่เคยเหตุไอเมียเลยเสียอกเสียใจเหตุไอเมียเลยเสียอกเสียใจว่าจังในน้องละแม่นนห่องความลังในบ้านว่าจังใน้องละแม่นนหนองตเสียงนาเสกันน้องละแม่หน่องวาังนบ้นนกันนองมเนหน่อย นกมาว่าวนกมาว่าวจบเนีแต่ว่ามันก็มีลูกเล่นไม่รู้แบบบางเวลาเป็นดอกโดยโดยอันนี้จังหวะอย่างนู้นจังหวะล้ำจังหวะล้ำแล้วเพิ่นมาเป็นลำเพิ่นอันสังเม่จมนะืินมามันก็จมกาว่าวว่าวเซตบัวก็ไปเรียกมากกว่าผัวนักแปลลินนะกินน้าเที่ยวเนี่ยหามันโดยโดยเอา สามารถแหละผมมั่กับใจแล้วล่ะดดูมมกกับใจอ่ะ